สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพามาเที่ยวชมสนามไดร์ฟกอล์ฟที่สวยและว่ากันว่าใหญ่ที่สุดในยุโรปนะคะ เริ่มจากลานจอดรถเลยค่ะ ลานจอดรถที่นี่กว้างขวางมากเลยนะคะ เลือกได้เลยว่าจะจอดซ้ายขวาได้หมดค่ะตามใจชอบเลยนะคะ คลับเฮาส์จะอยู่ด้านหน้าเราค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปซื้อตั๋วกันเลยนะคะ สนามไดร์ฟที่นี่ชื่อว่า Amsteldijk Golf นะคะ เป็นสนามไดร์ฟที่สวยและใหญ่ที่สุดในยุโรปค่ะ เป็นสนามกอล์ฟที่อยู่ชานเมืองของอัมสเตอร์ดัมนะคะ อยู่ออกมาทาง Amsteveen แล้วก็ไม่ไกลจากสนามบินค่ะ นอกจากจะเป็นสนามไดร์ฟกอล์ฟแล้วยังมีสนามกอล์ฟเก้าหลุมด้วยค่ะ เราจอดรถกันตรงนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะไปซื้อตั๋วค่ะ ตรงนี้เป็นทางเข้าไปซื้อตั๋วนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็น terrace ให้เรา เป็นคาเฟ่เล็กๆนะคะ เป็น terrace ให้เราสั่งอาหารและเครื่องดื่มได้ค่ะ ตรงนี้คือทางเข้าไป ที่จะไปทำการซื้อตั๋วนะคะ ท่านผู้ชมคะ เราได้ตั๋วมาแล้วนะคะ เราจะเดินไปทางด้านหน้าเราค่ะ ตรงนี้เป็นทางเข้านะคะ เราก็แค่เอาถุงกอล์ฟเรา ผ่านตรงนี้ค่ะ ถุงกอล์ฟไปแล้วนะคะ แล้วก็เราก็สแกน พอเราเข้ามาแล้วนี่คือบรรยากาศนะคะ เราผ่านเกตเข้ามาได้ตรงด้านหน้าเราตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดซ้อมพิชค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูค่ะ จุดแรกนะคะ จุดซ้อมพิชขึ้นกรีนค่ะ ธงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ก็เป็นระยะระยะนะคะ มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์หนึ่งก็จะประมาณสิบเมตรค่ะ เบอร์สองก็อาจจะประมาณสักยี่สิบเมตรนะคะ อยากจะบอกว่าระยะหน่วยของที่นี่เป็นเมตรนะคะ ที่บ้านเราเป็นหลาค่ะ แล้วก็ด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นทาง drive นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูทีหลังค่ะ ทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นทางเดินไปที่บังเกอร์ค่ะ คำว่าบังเกอร์ไม่ใช่บังเกอร์หลบกระสุนนะคะ เป็นบังเกอร์หลุมทรายค่ะ ซึ่งเป็นที่ซ้อมสำหรับเวลาลูกเราตกทรายนะคะ เราก็จะต้องซ้อมด้วยนะคะท่านผู้ชม ไม่งั้นเวลาออกไปสนามจริงเราจะตีไม่เป็นค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นสบายนะคะ ลมค่อนข้างแรงค่ะ ใหญ่ไหมคะ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ คือบังเกอร์ค่ะ สนาม chipping เขาใหญ่มากเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ทางด้านขวามือเป็นบังเกอร์นะคะ หลุมทรายค่ะ บังเกอร์ติดกับกรีน เวลาลูกลงจะต้องตีให้ได้ค่ะ ตรงนี้ก็เป็น terrace นะคะ สามารถนั่งพักผ่อนหลังจากที่ซ้อมมาเหนื่อยๆได้ค่ะ ปกติตรงบูธตรงนี้จะเปิดนะคะ สามารถสั่งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารว่างได้ค่ะ ใหญ่เนาะ สวยด้วยค่ะ ตรงด้านซ้ายมือก็จะเป็นชิปปิ้งอีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นสนามพัตค่ะ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูที่ drive ด้วยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างยาวค่ะ ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเป็นสนาม drive ที่ใหญ่มากค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ลมแรงไปนิดนึงนะคะท่านผู้ชมค่ะ มีจุด bullseye ด้วยนะคะ เห็นเสาไหมคะ เสาที่ท่านผู้ชมเห็น เดี๋ยวเอาให้ดูเสานี้ก่อนก็ได้ ตรงที่มีรถยนต์จอดเนี่ยเป็นเสาที่เขียนว่า เก้าสิบ นะคะ นั่นคือ เก้าสิบ เมตรค่ะ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าระยะทางของที่นี่เขาใช้เป็นเมตรนะคะ ที่บ้านเราใช้เป็นหลาค่ะ นี่ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ก็ระยะก็ไปนู่นเลยค่ะ สองร้อยสิบห้า ไปถึงนู่นเลยค่ะนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือของเราก็ยังมีอีกนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ซ้อมกับโปรค่ะ ใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูที่ชิปปิ้งค่ะ ฝนตกลงมาปล่อยๆแล้วนะคะ ที่เราเห็นอยู่ลิบๆตรงนี้คือสนามกอล์ฟค่ะ ถ้าวันไหนแดดออกนะคะ บรรยากาศจะดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังลง ฝนลงจริงค่ะ แล้วก็ไม่ได้เอาร่มมา ร่มอยู่ที่ถุงกอล์ฟ ไปเอาร่มก่อนเนาะ ที่ผู้ชมเห็นอยู่ตรงด้านหน้าเราตรงนี้ก็คือที่พัดนะคะ กว้างมากค่ะ พัดตามใจชอบตามสบายเลย หลุมก็มีเรียบบ้าง ลงเนิน ขึ้นเนินบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใหญ่มากค่ะ ฝนตกทุกคนก็ไม่กลัวนะคะ ตรงนี้เป็นสนามชิปปิ้งค่ะ ใหญ่เนาะ